หดหัว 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 โอ้ยหยอกกูบุญหดหัว หดหัว หดหัว เห็นแล้วมันหดหู อู้ อ๋อชิบหาย หดหัว โอ้ โอ้
Oh my God!
เด็กไอ้ อิสลาเบ I am the real หดหัว หดหัว หดหัวตัวจริงมาแล้วอ๋อ หดหัว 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 ไม่โดนอีกแล้ว เย่ โอ้ หดหัว ได้แขนข้างหนึ่งของมึงมาแล้ว โอ้ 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 โอ้โห เกิดที่อะไรขึ้นอ่ะ เห็นแล้วอ่านรับไม่ได้วะพลังมันเหลือล้นออกมาเลยอ่ะ พลังมันเหลือล้นออกมาเลยอ่ะ โอ้ หดโห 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 ดอกตบบอล ดอกตบบอล ยอ